มันเตจะไปไหนกัน
จะไปตึกโพรดิจี เป็นอาคารอาคารหนึ่งที่เราได้ดูแล สูง 35 ชั้น
อาคารเนี่ยฝั่งนี้ต้องร้อนแน่เลยขนาดเขาอยู่ที่บ้านยังร้อนมากเลยเขาถึงได้ต้องติดฟิล์มอย่างเงี้ย อันนี้ติดฟิล์มทึบไป ตึกเรามีกี่ชั้น19
19
อัน
เท่าตัว
นี้32
ยังคุย เขายังไม่มา
มาเช้าก็เขาไงใช่ไหม โอ้ร้อนว่ะ ฝ้ายิ่งขึ้นหน้าอยู่ เขามีช่างประจำไหม
ก็ช่างประจำเลย เดี๋ยวข้าต้องมาคุยกับเขา
อ๋อเขามีช่างประจำอยู่
ใช่ที่นี่มีช่างประจำ แต่แค่นี้ก็ต้อง มีหินมาวาง
เขามีช่างกี่คนล่ะ
6 คน
อันนี้คือดาดฟ้าใช่ไหม
ดาดฟ้าของตึกนี้จะเทียบกับตึกโน้น
ก็ partition เนี่ยฉากกั้นเนี่ยกระจกเหรอหรือเป็นอะคริลิกเหรอ
จกหนา 20 มิล
สูงก็เองนิดเดียวอะ
2 เมตร ด้านหลังวัด มีวัดกี่วัด แล้วเดอะมอลล์บางแคไปทางไหน ลูกชายเป็นไงบ้างที่บ้านพ่อพี่ชาย
เขาก็นอนดูกล้องเอ้ยนอนดูทีวี อันนู้นเรียกว่าวัดอะไรไม่รู้
ก็ไม่รู้นี่โรงเรียนวัดเนี่ยตรงเนี้ย
นี่วัดใช่ไหมเนี่ยวัดไหน
เนี่ยตรงของเราข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงเรียนวัดหรือสำนักงานอะไรสักอย่างเปล่าวะ
ไปชี้สิไหนอะ เนี่ยนะโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยทางหลังวัดเนี่ยใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยกับเราเนี่ยโรงเรียนวัดแน่เลยเนี่ย
ไหนอันเนี้ย
เออ
ไม่ใช่นี่ห้องแถว
นี่ที่เป็นทางเดินโค้งๆเห็นไหมเนี่ยมันยาวไปถึงนู่นไง
ก็เนี่ยก็ใช่ที่สีฟ้าเนี่ยใช่ไหมนู่นอาคารเรียนนั่นน่าจะนู่นนั่นนั่นอันนี้
เออ อืม แต่ทำไมมีรั้ววะ หรือไม่ใช่วัด
ก็โรงเรียนของ
หรือไม่ใช่โรงเรียนวัด
โรงเรียนกทมเนี่ยคลองไงก็มันต้องเป็นคลองแสนแสบไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
คลองมันมีทุกแสนแสบมัน
ชื่อเขามีชื่อคลองอยู่ต้องดูเอา
เรือถึงไหนแล้ว
นี่ไปแล้วไปแล้วเร็วๆอ๋อไปแล้ว
เอาเรือชาวบ้าน
อืม
แต่ก็รับคนได้น้อยอะใช่ไหมเหมือนรับจ้างเล็กน้อยอะ
อืม อืม
เหมือนตรงนี้นะมีเรืออย่างนี้นะ
อืม
มีนบุรีอะ
ที่หางดินใช่ไหม
เออ แต่ไม่ใช่เรืออย่างคลองแสนแสบใหญ่แต่ตรงนี้มันก็แสนแสบไม่ใช่หรอ
ทางเชื่อมเฉยๆคลองเล็กคลองจิกคลองนู่นนี่นั่นไป
กลับด้านได้ด้วยนะเรือเขานะ
พอดีอ่ะ
เขาวิ่งมาจากไหนเห็นไหมเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตนะ
ไปทาง
เอาเรือมาถึงไหนอะมาตันแค่นี้เนี่ย
ดาวนู่นไปนู่นทะลุคลองนู่น
ถนนเนี่ยนะรถถนนด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวสิมาดูเรือนี่ก่อนดิกลับก่อน
เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
อืมใช่ ใช่ เอ็งว่าไหวไหมก็ไหวอยู่นะขนาดเราเห็นนี่ยังไหวใช่ไหม
ก็ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมอ่ะ
เออรถไม่ติดจริงนะ รถไม่ติดอีกต่างหาก เดี๋ยวต้องดูเอ็งเข้าร่วมกันก็ได้ อันนี้สถานีรถไฟฟ้าอะไรมันตี อันนี้สถานีรถไฟฟ้าอะไร ดูดีก็ขึ้นไป ดู มันหายไปบนดาดฟ้า อยากขึ้นไปทำไมแล้วนะ ร้อนดีไหมมันตี ขึ้นไปทำอะไรล่ะ
ขึ้นไปดูแทงน้ำ
ขึ้นไปท่านร้อนเลย อัน มาแล้ว มาแล้ว
เนี่ยเก็บของที่ริมน้ำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่จริงด้วย มันตีมาดูกันสิ
ใช่อะไร
มาพูด ผู้หญิงขับด้วยนะคุณตี อ้าวทำไมเขาปิดเครื่องล่ะ
ป้า
เออ
ป้าครับ
<laughs> เรียกทำไม
อันนี้เขาเรียกคลองอะไรครับป้า คลองอะไรนะ คลองบางแคขอบคุณครับป้า อยู่ไหนแล้วนี่ โล อายุสวนนี่อายุสวนทุกวันเลย
ป้าดับทำไมอะ ดับเครื่องไหมอะ โอ้ป้าซิ่งเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ฝากคอมเมนต์คำถามไว้ได้เลยจ้า